สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยอยู่ใน อี พี วิดีโอของเราวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องคุณตาคุณยายมารู้เกี่ยวกับประวัติสังเขปของประเทศไทยของเราด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องคุณตาคุณยายกัลยาณมิตรทุกท่านที่เคารพจริงๆแล้วนะครับประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งอยู่ในโซนเอเชียที่มีแผ่นดินใหญ่และมีประชาชนประชากรอยู่ที่เยอะมากๆของโลกนะครับประเทศไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องจะมีสายแดนดินติดกับประเทศอื่นๆด้วยประเทศจากนั้นจะมีแผ่นดินไทยจะติดกับประเทศลาวประเทศไทยจะมีสายแดนดินติดกับประเทศกัมพูชาประเทศไทยจะมีสายแดนดินติดกับประเทศเวียดนามนะครับและต่อมาประเทศไทยจะมีภูมิศาสตร์หรือว่าแผ่นดินติดกับประเทศพม่าด้วย พ่อแม่พี่น้องคุณตาคุณยายทุกๆท่านที่เคารพนะครับประเทศไทยเป็นประเทศนะครับพี่น้องที่มีวัฒนธรรมหรือว่าอารยธรรมที่เก่าแก่มากๆของโลกหรือว่าประวัติศาสตร์ของโลกประเทศไทยจะมีวัฒนธรรมนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายอยู่ในต่างจังหวัดอื่นๆด้วยคันว่าเราพูดนำเอกสารของประวัติศาสตร์หรือว่าภูมิศาสตร์อยู่ในประเทศไทยนะครับจะมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดและบางกอกจะเป็นเมืองหลวงนะครับพี่น้องของประเทศไทยด้วย ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีอารยธรรมเก่าแก่มากๆนะครับอยู่ในประวัติศาสตร์ของโลกและจะมีประชากรนะครับที่อยู่เยอะแยะมากมายนะครับประชาชนหรือว่าชนชาติอื่นๆด้วยอยู่ในประเทศไทยจะมีชนชาติไทยเดิมหรือว่าจะมีชนชาติเขมรเดิมชนชาติจีนและชนชาติลาวชนชาติเวียดนามชนชาติพม่าหรือว่าชนชาติอื่นๆด้วยจะเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องอยู่ในแผ่นดินไทยนี้ตั้งแต่สมัยโบราณสมัยดั้งเดิมต่อมาสมัยปัจจุบันด้วย จริงๆแล้วนะครับคุณตาคุณยายทุกๆคนพ่อแม่พี่น้องนะครับประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เจริญเจริญนานมาแล้วอยู่ในประวัติศาสตร์ของโลกประเทศไทยจึงมีนะครับสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสมบัติมั่งคั่งประวัติศาสตร์วัฒนธรรมสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับจะทำให้ประเทศไทยนี้เป็นประเทศที่เจริญเจริญรุ่งเรืองกล่าวนา ก็ขอให้คุณตาคุณยายพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนกัลยาณมิตรทุกๆท่านทุกๆชาติที่อยู่ในแผ่นดินไทยก็ขอให้มีความเจริญเจริญต่อชีวิตกล่าวนามุ่งมั่นนะครับอยู่ในแผ่นดินไทยให้มีใจเหลื่อมใสใจบริสุทธิ์ต่อแผ่นดินไทยต่อไป ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญนะครับการทำมาหากินกิจกรรมจะรุ่งเจริญชีวิตจะรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมต่อไปอยู่ในแผ่นดินไทยชั่วนิจนิรันดร์